วิดีโอ น้องปลานี่เปิ้นฮ้องจื่อทั้งนี้ จื่อน้องปลา น้องปลาอาข่า อาข่าปงโล่ นี่ก็เป็นธาตุปงโล่ มากับสาวๆ
เอาใหม่หรอ ควักเสร็จมา ใครรับทางตั้ง จวนนะ มันใครจวน เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ